สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตามติดชีวิตมาดามโรสวันนี้นะคะ วันนี้เป็นแม่ค้าค่ะ อยู่ที่ร้านขนมจีนน้ำยาปูเจโรสอ่างศิลานะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเปิดตัวน้องผู้ช่วยดีกว่า วันนี้มาดามโรสมีน้องผู้ช่วยมาที่ร้านแล้วนะคะ ชื่อน้องบรีสค่ะน้องบรีสสวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ ชื่อวินนะคะ ฝากตัวด้วยค่ะ
ฝากร้านด้วยลูก
ฝากร้านด้วยค่ะ ชื่อร้านเจโรสนะคะ น้ำยาปูอ่างศิลานะคะ มาแวะชิมได้นะคะ
อร่อยนะคะ
มากันเยอะๆนะคะ
<laughs> น้องพีทบอกว่าให้มากันเยอะๆนะคะ มีผู้ช่วยแล้วนะ ก็รถก็จะไม่ค่อยเหนื่อยค่ะ ส่วนมากก็จะทิ้งร้าน เพราะว่าน้องบีทเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะ ไข่เจียวก็ทำได้นะ อร่อยด้วยนะคะ ไข่เจียวปู พี่โรถก็จะไปซื้อของไปนู่นไปนี่อะค่ะ เพื่อนๆเสาร์อาทิตย์อะหรือว่าปีใหม่ที่เพื่อนๆวันหยุดอะค่ะ ถ้ามาเที่ยวบางแสนนะ ใครจะมาทะเล ช่วงนี้ทะเลสวยนะ ทะเลสวยมากเลยอะน้ำใส ถ้าใครจะมาแวะมากินขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ที่ร้านเจโรสอ่างศิลานะ นอกจากน้ำยาปูแล้วเนี่ย นอกจากก็จะมีน้ำยาไก่กะทิ น้ำยาป่านะคะ แล้วก็จะมีข้าวไข่เจียวปู ข้าวผัดปูกะเพราปูนะคะ แล้วก็มีข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ ก็มีหลายอย่างแล้วแต่จะเลือกเลย หมูเห็ดเป็ดไก่มีหมดนะคะ ที่จะผสมลงไปนะคะ แล้วแต่ใครจะอยากทานอะไรนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ย ข้างหลังวิวร้านมาดามนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทะเลน้ำกำลังขึ้น สวยจริงๆนะ นั่งกินแล้วก็นั่งเทควิวไปด้วยนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ย นั่งกันอยู่สองคนพี่น้อง รอลูกค้าอยู่นะคะ นะคะ วิวสวยนะคะ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ ส่วนมากจะซื้อกลับนะคะ ไม่ได้นั่งทานที่ร้านนะคะ แล้วก็ นอกจากอาหารนะคะ ของคาวก็จะมีของหวานในช่วงปีใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าก็จะมีของหวานด้วยนะ มีหม้อแกงเจโรสลองมาชิมดูนะคะ ว่าจะอร่อยเท่าที่เพชรบุรีหรือเปล่า แต่มาดาม confirm ว่าอร่อยแน่นอนนะคะ หม้อแกงเจโรสนะ ลองมาดู คือดีใจอ่ะ อาทิตย์นี้มีคนช่วยอ่ะ คือแบบไม่ต้องทำเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหน้าที่เก็บเงินแล้วก็ปรุงพวกน้ำยาต่างๆนะคะ ส่วนขาย ส่วน ทำผัก หั่นผัก นู่นนี่นั่นเนี่ยน้องบลีททำหมดเลยนะคะ ล้างชาม ล้างหม้อ ล้างจาน น้องบลีทก็ทำกวาดบ้าน กวาดจัดร้านนะคะ น้องบลีทมาแต่เช้า วันนี้ก็มาจัดร้านให้นะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกว่า พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้เนี่ยเขาก็ฝากของไว้ฝากท้องนะคะ ไว้ที่ร้านเจโรสนะคะ ทั้งขนมจีนทั้งข้าว ส่วนมากข้าวไข่เจียวปูเนี่ยก็จะขายดีนิดนึงนะคะ ไข่เจียวปูคนสั่งเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไข่เจียวปูแล้วก็คนสั่งเยอะ แม่ค้ากับ แม่ค้าก็ชอบกินกันด้วยค่ะ ไข่เจียวปูอร่อยมากอะ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้ากินกับ
ซอสพริกส
พริกอะไรนะ ซอสพริกของอ่างศิลาแท้นะคะ จะอร่อยจริงๆ อยากจะบอกว่าซอสพริกอ่างศิลาอร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆกินกับข้าวไข่เจียวปูของมาดามโรสเนี่ยอร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ถ้าใครมานะ อย่าลืมนะคะ ร้านเจน้ำขนมจีนน้ำยาปูเจโรสอ่างศิลาอยู่เรียบชายทะเลอ่างศิลานะคะเพื่อนๆค่ะถ้ามาจากเขาสามมุก มาจากแหลมแท่นมาจากบางแสนเนี่ย ตรงเลยเขาสามมุกมาประมาณ 1 กิโลนะคะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือ บรรยากาศดีค่ะเห็นไหมคะ take view 360 องศา อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นทะเลนะคะ อากาศเย็นลมเย็นสบาย ไม่ต้องเปิดพัดลมนะคะ ไม่เปิดพัดลมก็เย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ เย็นมากอ่ะ เพื่อนๆลองมาดูนะคะ ร้านขนมจีนน้ำยาปูเจโรอ่างศิลา ลองมาชิม มา take view มาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาดามโรสก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามาแล้วแวะมาเยี่ยมเยียนกันมาชิมขนมจีนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อ่ะ บ๊ายบายอีกรอบหนึ่งลูก
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ฝากน้องบีทไว้ด้วยนะคะ ลูกสาวคนใหม่ของมาดามโรสค่ะ ช่วยทุกอย่างเลย ตอนนี้มาดามไม่เหนื่อยเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ